ทุกคนเจอกับพี่ June นะคะ วันนี้มากินหมูคั่วกลิ้งกันค่ะ นี่นะคะ มีไข่ดาว พี่ June แทะไปแล้วนะคะ ไข่ดาวนะคะ หมูคั่วกลิ้งไข่ดาวเจ้านี้เผ็ดมากนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ June เผ็ดเยอะ June แสบท้องนะคะ มาทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ พริกไทยค่ะ หมูคั่วกลิ้งมันต้องเผ็ดอยู่แล้วนะคะ ถ้าจืดหน่อยใครไม่อยากทานเผ็ดก็จืดๆนะคะ แต่ถ้าถามคั่วกลิ้งนี่มันต้องเผ็ด June ไม่ถนัดทานเผ็ด นี่เลยค่ะ คำโตๆไปเลย อร่อยนะคะ เผ็ดแต่ว่าอร่อย ไม่ได้ไปไหนอยู่ในบ้านนะคะ มาชวนอะไรกันกินนะคะ พริกไทยอ่อน ใส่ข้าวไปหน่อย เผ็ด พริกชี้ฟ้านะคะเนี่ย พริกขี้หนูก็มี ใส่พริกขี้หนูลงไปด้วย ค่ะ อร่อย เผ็ดต้องหาน้ำก่อนนะคะวันนี้พี่ June เอาคั่วกลิ้งหมูมาให้กินนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะดูว่าพี่ June เอาอะไรมาให้ทุกคนดูแล้วว่าพี่ June จะเอาอะไรมาให้ทุกคนกินอร่อยอร่อยกับพี่ June นะคะวันนี้นะคะทานคั่วกลิ้งแล้วก็ทานน้ำเพราะว่าเผ็ดมากนะคะหูอื้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าพี่ June เอาอะไรมาให้ทุกคนทานนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ